อันย้ำยางไปซื้อของตลาดเลยย่างโอ้ยรวยโอ้ยรวยโอ้ยรวยอยู่ พร้อมไปนี่เดี๋ยวทาทาทาคนสวยก่อนนะครับพร้อมแล้วฝนตกเศร้าเราแม่นะครับไปชมบรรยากาศสนามป้อมๆกันเตรียมอุปกรณ์ในการแสดงมือแรงมาพร้อมเนาะเกิดบูธจำเป็นนะครับกันฝนจำเป็นอย่าเอากังโฮมมาเด้อแม่มันบังผู้ทั้งหลังย่ำกังโฮมเนาะมันบังผู้ทั้งหลังฉะนั้นเอาหนึ่งคือรองสองคือเสื้อกันฝนครับมื้อนี้หมอลำแม่คอยจังหามาเบิงไลฟ์สดคอย อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ บุญหลายสายยาวบุญฮอดจอดถึงจังสิได้เห็นได้สิได้มีบุญจังได้เห็นหน้ากัน ปีหน้าบ่แม่นอีอ้วนสิมารับไลฟ์สดติ เอฟ ซี บ่าวนนท์ครับแม่วัดเอาพี่วัชราพรมณีสกุล แฟนคลับอุปถัมภ์พึ่งตอด เลี้ยงแต่พึ่งตอดปวดเด้ออย่าสมาเลี้ยงคอย สะอ่อนวาสนาพึ่งตอดปวด มือใดก็ลงบัญชีไว้เด้อเดี๋ยวอันอันเอื้อยวัชรา เอื้อยวัชราพรเพิ่นอันสิสิมาจ่ายเพิ่นว่าพึ่งตอดปวดเพิ่นว่า พอไปไสนี่พักแรมอยู่บนบ่
แม่น
เอาไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
แม่ผู้คนเลย
พักแรมอุบลเลย
โอ้ยขออนุญาตพากันมาเที่ยวก็
ยังก็
พากันมาเที่ยว
<laughs> บ่บ่มีดอกพ่อบ่มีดอก ไปไปหาแม่ยายบีว่าแม่ยายบีอยู่ใส่ นี่เพิ่นเดินทางแล้วบัดนี้ก็จะเป็นหมอรำใจเกินร้อยผมก็มาลำขวัญใจแฟนๆพระเอกแมนจักรพันธ์ นะครับเพิ่นกำลังสิเดินทางแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ทันไปจับปลาเร็วๆ
โอ้แถวบ้านเราก็ได้อึ่ง
เดี๋ยวบ้านเราได้อยู่พิโลกอะ
จับอึ่งกันไป
ไม่ใช่เราจะไปพิโลกแล้วพรุ่งนี้ เหลือแต่ทีมงานใจเกินร้อย โทรหาแม่ยายบีดู โอ้เขาก็ไปถ่ายอยู่พุ่น ไป ไปกินข้าวต้ม พัววัดพุ่น เออนี่วันไหม ไอ้พุ่นเด้อหม่องปองเม่นพุ่นเด้อลงครัววัด มีกับเขามีอย่างเหลือ เออ เพื่อให้เขาผัดพร้อม มีบีมาแม่ อยากเข้าแล้วนี่จะได้ไปจ่ายตลาด บอจะยางไปวัดก่อนเราจะยางหนีรถขั้วอยู่นี่